ชมนะครับที่ทหารเนี่ยได้ได้ช่วยเหลือปกป้องประเทศเรานะครับ ก็อยากจะมาให้กำลังใจอะครับ ก็คือผมเองเนี่ยก็ทำเรื่องสวน ผมก็อยากจะ เอาต้นไม้เนี่ยมาปลูก ให้ที่ที่หน่วยเนี่ยครับ ก็เลยได้เรียนท่านแล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับได้ลงมาแล้วก็ได้ได้ปลูกต้นไม้ให้กับที่นี่ครับ คืองี้ครับก็ได้คุยกับท่านผบที่นี่นะครับ ท่านก็บอกว่ามีมัสยิดที่นี่ด้วยนะนะครับผมก็ว่าเออก็ดีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมเห็นมัสยิดหลายแห่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็อยากให้เขามีต้นไม้เนี่ยให้เหมือนกับบ้านเขานะครับจริงๆแล้วต้นอินทผลัมเนี่ย เป็นต้นไม้ที่เคียงคู่กับมัสยิดที่ผมเห็นทั่วไปนะครับ ก็เลย ได้คุยกับท่านบอกงั้นอย่างนี้ดีไหมเราก็ผมจะมาช่วยท่านแล้วกันนะครับ มาปลูกต้นไม้ให้แก่มัสยิดที่นี่นะครับให้ ดูร่มรื่น และให้สมกับเป็นเป็นมัสยิดที่ที่ที่ดีครับที่นี่ครับ
ก็วันนี้เราก็ถือว่าโชคดีนะครับ ท่าน ท่านกำพลนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนนงนุชเนี่ยฮะได้มาช่วยจัดนะฮะจัดสวนให้กองพลทหารราบที่สิบห้าของเราซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ปัตตานีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านให้หลักการเลยครับว่าเพื่อมาเป็นขวัญกำลังใจของพี่น้องทหารที่นี่นะครับแล้วส่วนหนึ่งก็ได้มาดูพื้นที่ซึ่งเหมือนอย่างที่ว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิดและพร้อมท่านมีแนวคิดนะครับซึ่งผมก็เรียนท่านว่าเราที่นี่เราอยู่พหุวัฒนธรรมหลายศาสนากันก็ควรจะนะครับของมัสยิดก็สวยนะครับท่านก็ตั้งใจนะฮะผมบอกเนี่ยไปพบกันท่านบาบอแมประธานอิสลามอิสลามจังหวัดปัตตานีกันไปคุยว่าเนี่ยเรามีแนวคิดที่จะช่วยเพื่อให้สู่ความสวยงามไปติดระดับนะครับเพราะที่นี่มุสลิมก็ไปกันทั่วใช่ไหมแถวเมกะแถวซาอุก็มีนะครับท่านตั้งตั้งใจอยากจะช่วยพื้นที่เราครับ
การ เยี่ยม การศึกษา ตัวอะไรนะ ของอยู่ไหนอ่ะ ตำรวจแล้วก็เจ้าทหารไทย
หนังไอ้อะไร
กองทัพสี่การจัดสวนเพื่อ นะครับแล้วก็ท่านผมได้คุยท่านแล้ว จะจะช่วย
จะเอาเป็นอินทผลัม
ผมจะพาเข้าไปดูแต่ปัญหาตรงนี้ผมมาเราเงียบมานานแล้ว เรื่องนี้บ่อยมากเลย
แต่บอกก็ต้องไปถามโปรแกรมก็จะยินดีส่ง
จะต้องต้องดูเพราะว่าแกเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องสัมภาษณ์อย่างเงี้ยแกต้องให้เราเอง
สวนในบ้าน เพราะผมจะมีแท่งกับพุก กับอินทผลัม ว่าเราเรารู้ออกเองนะครับ พวกเข็มเนี่ย เพราะจริงๆท่านท่านต้องการให้เนี่ยออกหมดเลยเอาอินทผลัม อันนี้ไว้ได้
ไว้ได้
ที่โรงเรียนที่ผมผมผม ความรู้สึกว่าต้องเป็นอย่างนั้น นะครับแต่ว่ารู้ว่าหายากแต่ผมผมจะหาผมมีเพราะใน ในซาอุไม่มีพวกนี้อยู่แล้วมีแต่อินทผลัม แต่ดี ผมจะเรียงเลย เรียงอาจจะสี่ต้นตรงนี้แล้วก็ต้นตรงนี้ นะฮะ
ต้อง
ต้องไงต้องมาคุยกัน
ต้องสัมต้องสัมผัส
ผมไม่กล้า
ต้องมาคุย
ครับ
มาคุยมาที่นี่มาคุย
ท่านมีเบอร์ครับ ก็ผมก็ อยากขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วย จริงๆดูแลประเทศไทยเราอะให้ให้ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมเองเนี่ยก็ เป็นแต่เรื่องต้นไม้ก็จริงๆก็อยากเอาต้นไม้เนี่ย มาปลูกให้ที่ให้ทางขวัญกำลังใจกับทุกคนนะครับ ขอขอบคุณ
อ่าอ่า